สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรา อยู่ที่วัดโนนฝาว นะครับกบินทร์บุรี จังหวัด ปราจีนนะครับ วันนี้เราอยู่หลังเวที วันนี้เวที ตั้งเรียบร้อยแล้วครับวันนี้งานเตยเอนเตอร์เทนเมนต์ นะครับ
มาเอาบุญกฐิน
มื้อนี้บุญกฐินติ
บุญกฐิน
โอ้บุญกฐินโอ้ครั้งนี้เพิ่นก็มีบุญกฐินคือเฮาติ
แม่น
เพิ่นก็เว้าลาวเดะล่ะ
เออ วันนี้บุญกฐินวัดโนนผาว
<chuckles> ว่ามื้อนี้ลงทาน
นะครับ
เออ
ได้ สาวน้อยลำเพลินโชว์ได้มีโอกาสมาเล่นฉลองงานให้มื้อนี้ คิดว่าคนสิหลายอยู่ดอกเพอบรรยากาศดี เมื่อคืนเดินทางมาจาก เวทีสาวน้อยประมาณ5 ทุ่มมาฮอดนี่ประมาณตี 4:30ตี 5ใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมงกว่าๆการเดินทาง เพราะว่าจอดนอน ประมาณ30 นาทีนี่แหละ ง่วง
อืม
บัดนี้บอสโจทักมารอบดึก อันนี้ถ่ายคลิปมันบ่
อา แม่น
บอสโจทักมารอบดึกพอดีครับเมื่อคืนนี่ ทักมาเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเลย อาจจะปิดบัญชีเขาไว้ ใช่ล่ะ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยครับพี่น้องครับเป็นเรื่องใหญ่มาก นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรเกิดขึ้น
บ่สมควรเกิดขึ้นกับไผทั้งนั้นเนาะ บ่ว่าสิเป็นอือฮึ
ไม่แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่น่า ทำ
แม่น
มันเข้าข่ายการเป็น
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพถือว่าเป็นการหลอกลวง ให้คนเข้าใจผิดแล้วก็ หนึ่ง มันอาจจะเป็นพฤติกรรมที่บ่ดีสำหรับคนที่เฮ็ด และพอมันมีความผิดทางอาญาสอง มันทำให้คนที่ คุณทำขึ้นมาเนี่ย เกิดความแบบว่า เกิดความเสียหายในชื่อเสียงเพราะว่าคนที่เขา โดนแอบอ้างเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงคือบอสโจจังซี้คือหรือว่าเป็นศิลปินหรือหยังซี้ก็ตามนะครับ
อา แม่น
แต่ว่าได้ยินแว่วๆมาคือกันว่าก้อยชลินีก็ ถูกปลอมเฟซคือกันเคยถูกปลอมเฟซ
เคยถูกคือกัน แม่น ละ
ผมก็เลยสันนิษฐานว่า
แม่น
อันนี้เดาๆน่าจะเป็นคนเดียวกัน
แม่น
ที่แล้วก็เบิ่งแล้วบ่น่าสิเฮ็ดผู้เดียวน่าสิแต่ว่าเบิ่งหน้ามันซื่อบื้อเดะแต่ผมไม่รู้ว่าความสามารถมันจะถึงขนาดนั้นไหมแต่ว่าคำพูดที่มันเคยโทรมาขู่ผมพร้อม โดนขู่พร้อมว่า
อืม
มึงเจอกูจั่งซั้นจั่งซี้แต่ว่าเว้าคือจั่งผีบ้านี่แหละแต่ผมก็เลยมองว่าน่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังคนพวกนี้อยู่
อืม
แม่น เพราะ
คนเดียวกันกับคนมากวนเวทีแม่นบ่
แล้ว
ว่า อั่นปลอมเฟซก็ปลอมแบบเอารูปหน้าปกบอสอีหลีใส่แหม
แม่น
แม่น
แล้วก็คล้ายคล้ายเลยแหม
ของก้อยคือกัน ของก้อยเหมือนกัน
นี่ครับพี่น้องครับ เอาบอสโจโทรมาพอดี กลับไป ผู้มีผู้เดียวกันนั่นล่ะ ไป เออนั่นแหละของผู้เดียวล่ะผู้สูงๆจักหน่อย <coughs> นี่ <laughs> บอสโจโทรมาพอดีครับนี่กำลังสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ฟังกันดีว่า มันเป็นจังไดแบบใดจังไดซั่นนี้เดี๋ยวนี้ ไปแจ้งความแล้วแม่นบ่ ฮะ บ่ได้ไลฟ์สด แม่นบันทึกซื่อๆบ่ได้เปิดโฟนดอก เออ โอ้ เออ โอ้ โอเค ไปโกสุมก็ได้ แม่น <laughs> เออแต่ผมยังบ่มี ไปพ้อผู้กำกับเคยเป็นผู้กำกับโกสุมพอดี
อืม
เรียบร้อยบ่เรียบร้อยดีบ่ เออ เอา โอ้ ไอ้ที่เขาปลอมนี่แจ้งความแล้วเนาะ เออ เอาไปตัว บ่โพสต์ดอกบ่นั่นดอกรู้อยู่ ผมไปแจ้งความจับมันผมก็ บ่ได้โพสต์บอกผู้ใดเลยผมเลยเห็นมันมาตั๋วเจ้าอีกผมเลยโพสต์เตือนเขาซื่อ <laughs> ผมอุตส่าห์เก็บความลับนี้ไว้ตั้งบักโดนเนาะ
อืมแล้วนาโนยังบ่รู้เลย
เออ โอ้โอเค เอากับผู้กำกับผู้เดียวแล้วเนาะ มีอำนาจกว่าหมู่อยู่หั่น เออหัวหน้าพนักงานสอบสวนแม่นเนาะผู้ใดสิส่ำใหญ่ส่ำผู้กำกับเนาะ เออ เออเอาคนดีไปไสก็มีแนวส่วนมีแนวค้ำเบิดล่ะ คิดดีทำดีเนาะ <laughs> เออเออ มื้อนี้เราอยู่บ้านเป็ดดีเนาะ เอากับเออนั่นแหละกับพี่นาวินเป็นรองเราเป็นผู้กำกับเขา กันรุ่นน้องพี่หมูนั่นแหละอยู่หั่นแหละแม่น แม่นแม่นแม่นครับ โอ้ยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว บ่รู้อยู่ เอา เรียบร้อยแล้วเหลือแต่สิเอาคานไฟขึ้นทั้งหน้านี่ เรียบร้อยไปแล้วอากาศก็ดี เอาส่ำนี้ละเสียจิบต่อ เรียบร้อยก็เรียบร้อยดีเท่าละ
ตามไปจ้ะ
มันสต็อปจั่งใด
ครับครับครับ เนี่ยครับบอสโจโทรมา
อันนี้มันบ่มีสีแดง
ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่ปลอมเฟซขึ้นมา ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วดำเนินคดีเรียบร้อยนะครับ
เยอะเลย อืม
นี่ครับ คือ มึงคิดผิดแล้วนะครับที่มึง แต่มันก็ฉลาดแล้ววะเพราะว่าเราเป็นคนที่ มีความน่าเชื่อถือสูงบอสโจ
อืม
สำหรับบอสโจเด้ นี่
พอ เออ พอแล้ว
ไปแจ้งโทรมาเมื่อกี้ไปแจ้งความเพราะว่า ย่านเรานอนบ่ตื่นก็เลยบอกต้องจังได้ก็ต้องให้นิกกี้พาไปแจ้งความก่อนมื้ออื่นนี่ถ้าสั่นบ่ได้
อืม อืม อันนี้ได้แจ้งเรียบร้อยแล้วเนาะ
แจ้งเรียบร้อยแล้ว
จุดแจ้งที่ไหนบอกได้ไหม
ผมก็ไปแจ้งแล้ว ผมก็ไปแจ้งมาแล้ว ตั้งแต่วันที่9 กันยา ที่มันพูดว่าผมบอกว่าผมเป็นมิจฉาชีพอย่างนั้นสิ
อาๆ อะฮะ
ไปแจ้งมันนี่ก็ อุตส่าห์บ่บอกไผเด้
อืม
มันนี่บังเอิญว่ามันส่งหมายเลขบัญชีให้พี่บอยศิริชัยเมื่อคืนนี่
อืม
ปลอมเฟซบอสโจแล้วส่งหมายเลขบัญชีเป็นไอ้ อิหยังก่อชื่อมันอิหยังก่อ
ชื่อนามสกุล
บ่ชื่อมันซื่อๆเด้อธวัชชัยเห็นบ่
ธวัชชัย
ใช่
แม่น
บัดนี้ก็เลยเอาชื่อนี่ ไปเข้าในอยู่ในไอ้รายการโอนเงินมันก็เลยขึ้นเอ้ามันก็ชื่อนามสกุลเดียวกันกับไอ้กูแจ้งความไอ้มื้อนั้นอยู่อุดรตัวนี่ กับบักนี่บักเดียวตัวนี่
อืม อืม
สรุปง่ายๆคือ ผัวเมียมหาปลัยคู่นั่นแหละครับ
อืม
คู่เก่า
คู่เก่า
อีเก่าบักเก่าละ
อา
ไปหาของเงินนำหมอลำหลังเวที
อืม
พ่อผู้ใดก็ขอผู้นั้น
อืม
แล้วก็ไปดึงแขนหมอลำออกมาเพื่อสิขอเงินเขา
อืม
นะครับ อันนี้ขอเงินบ่ได้เท่าไหร่ดิบ่ได้มีความผิด
แล้วก็ไปหาดึงมาลัยศิลปิน
อืม
ไปดึงมาไล่ศิลปินพร้อม
หน้าเวทีปอมแปมก็เคย
แม่นบ่
แม่น
ถูก
เห็นศิลปินมีมาไล่หลายๆมันก็ย่อยมันก็ยัง
แม่น
เออ ๆ
น้ำข้างล่างบ่
ปอมแปมก็เคยถูกดึง
ไปดึงเอานะครับผมเชื่อว่าศิลปินหลายวง
อืม
ต้องโดน
ต้องโดนต้องเจอคนนี้แต่ไม่มีใครทำอะไรมันเฉยๆก็ที่คิดว่าคนบ้าคนบ่พอคนอิหยังตัวไป
ต้องโดน แม่น อา แม่น
นะครับแต่ผมมองแล้วผมดูมันเป็นขบวนการ
แม่น
ไม่ใช่คน แล้วก็บ่ได้เฮ็ดผู้เดียวพร้อม
แม่น มันมีมุกใหม่พร้อมเดะ มาเม้นในไลฟ์สด เวลาเราไลฟ์สดมันสิมาคอมเมนต์ว่าบ่คุ้ม บ่ดี บ่นั่นบ่นี่เออ
นี่
แม่น
ชื่อหยังคำศูนย์ คำมูลคำศูนย์
คำมูลคำสูน
คำมูลคำศูนย์นี่ เวลาเฮาไลฟ์สดบ่เหมือนกับตัวเองนี่ไปซื้อบัตรออนไลน์
แม่น อา
แล้วก็ไปเข้าไปเบิ่งแล้วก็ไปต่อว่า
อืม อา
ว่าเป็นถือว่าเป็นอุบายของมิจฉาชีพ ไปต่อว่าดูไม่คุ้มไม่คุ้มราคาที่ซื้อนั่นนี่เออแล้วบัดนี้มันสิมี
อืม
FC ที่ฮักวงเฮานี่ เขามาปกป้องวงเฮาอันบ่คุ้มเอามาสิโอนให้ค่าบัตรจักบาท
อืม อา แล้วมันก็สิลงบัญชีเราเลย
มันก็มีคนโอนคืนให้มันคือกันครับ แล้วมันก็ไปปักหมุดในบัญชี ผมเลยมองว่ามันเป็นขบวนการ
อา
มันไม่ใช่ธรรมดา
อา มันส่งเลขบัญชีมาเลย
มันฉลาดมาก
แมน ตอนนี้นี่
อืม
ในส่วนของผมนี่ ผมดำเนินคดีเฉพาะสีซื้อธวัชชัย เพราะว่ามันเอาเฟซมันส่วนตัวมันเป็นคนโพสต์ต่อว่าประจานผม
อืม แม่น
เออ ผมแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะครับ แม่งมิจฉาชีพยังหาว่ากูเป็นมิจฉาชีพอยู่
เออ <chuckles>
เออ พอแล้วหลังจากนี้บอสโจ ที่จริงบอสโจนี่มีสามารถแจ้งความดำเนินคดีทั้งผัวทั้งเมียได้เด้เพราะว่าเมื่อคืนนี่มันมีการโทรมาต่อว่านี่
อืม
พี่น้องครับ พี่น้องอาจสิได้ยินแล้ว
อืม
ได้ยินอยู่
ในช่องบอสโจ
ในช่องบอสโจแล้ว พี่น้องอาจสิได้ยินแล้ว โทรมา <coughs> มีหัด มาขอเงินอีก500เว้าเยาะเย้ยหน้าตาเฉย
เออ
โอ้โห
อืม
มึ
เกินเยียวยา
งเป็นคนหรือเปล่าวะ
อา
เออ มึงเป็นคนหรือเปล่าวะ ผมก็ยังเงิด มันเอายังเห็ดหัวใจคือ แต่บอกไว้เลยว่ากรรมนี้นี่ มึงโดนแน่นอนนะทั้งผัวทั้งเมีย
อืม อืม
เออ เอาแต่เฟซที่ปลอมเฟซเนี่ย คนที่ปลอมเฟซนี่น่าจะเป็นเมีย
อืม
แต่มันก็เห็นนำกันนั่นแหละแต่ <coughs> มันเป็นเสียงเมียมันโทรมา
อืม เออ
แต่บัญชีที่จะรับโอนเนี่ย เมื่อคืนนี่เห็นส่งบอสโจส่งมาเป็นบัญชีของซื้อผัวมัน
บัญชีผัว
เออ
อืม
บัดนี้ ผมโทรไปหาไอ้ไส้โรงพักที่บ้านเกิดมัน เอาผมบอกอะไรอยู่ปทุมราชวงศา
อืม
จังหวัดอำนาจเจริญ เขาบอกแล้วว่า
อืม
ตอนนี้บ้านมันน่ะ บอกแล้วว่าขันมาบ้านเนี่ยมึงโดนแท้ชื่อว่าทำให้ตระกูลเสียชื่อเสียง
อืม
แต่เมียมันนี่น่าจะเป็นพลเมืองของจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อืม อืม
เดี๋ยวเราต้องไปเบิ่งทะเบียนราษฎร์อีกเทื่อนึงเพราะว่าบ่แน่ใจ เออ
อืม
นี่แหละอยากจะฝากเตือนหมอลำทุกคนทุกวง
ทุกคณะ
ที่เดินทางไปเล่นพื้นที่กทมและปริมณฑลนะครับ
อา
อาจจะเจอสองผัวเมียคู่นี้นะครับแล้วก็ได้รับรายงานว่ามันก็ว่าติดเหล้าเอาเงินที่ขอไปนั่งกินเหล้าเมายาซื้อเหล้ากินอยู่หน้างานแล้วก็เมามาหาขอเงินหมอลำไปป่วนหมอลำถือว่าคุณไปบังคับขืนใจเขานะครับ
อา
ไม่ใช่เขาไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หา
อา
เขาไม่ได้พอใจให้คุณไปบังคับขืนใจเขาเขาอย่าเอาผิดมึงก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าค่ะถ้า ถ้าไม่มีการไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ย ตำรวจเขาจะออกหมายจับ เขาจะส่งหมายเรียกไปก่อนสองรอบ
แม่น
1 เดือนเขาจะส่งหมายเรียกไป เรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนที่เขาแจ้งความ รอบ สมมติว่า 1 เดือนไม่มา เขาจะส่งไปรอบที่สอง ถ้ารอบที่สองไม่มาพบพนักงานสอบสวนนี่ รอบที่สามเขาจะออกหมายจับ มึงสิไปขึ้นรถทัวร์ ขึ้นเชียงบินอยู่ไส มึงสิรักษาพยาบาลอยู่ไส ใส่อยู่ไสนี่มึงตาย เออ ตำรวจเขาจับได้ทั่วประเทศนะครับ แล้วเขาจะส่งตัวไปที่โรงพักที่ได้รับแจ้งความโดยอัตโนมัติ เออ หลังจากนั้นแหละครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวจะจัดให้มีการแถลงข่าว ตีแผ่ให้ประชาชนทั่วประเทศไทยได้รู้เลยว่า
อุทาหรณ์นะ
มันมีแบบนี้จริง ๆ แล้วขบวนการพวกนี้มันมีใครบ้างนะครับ มันจะเป็น
แม่น
อำนาจหน้าที่ของตำรวจนะครับ ในการสืบสวนสอบสวนต่อไป สำหรับคลิปนี้ฝากเตือนภัยพี่น้อง หมอลำทุกวง แล้วก็สมาชิกสาวน้อยเพชรแพงทุกๆคนครับ ให้ระวังตัวไว้นะครับ เพราะว่ามีการโทรมาขู่ทำร้ายผมด้วย แต่ผมไม่ได้ย้านมันเด้ แต่สำหรับผมไม่ได้กลัว แต่ว่ากลัวมันมาข่มขู่น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นะครับ ผมก็ต้องดูแลน้องๆทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเตือนภัยพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ